เปิดหลักฐานใหม่ อัจฉริยะแฉหมอลักศพแตงโม เผยบิ๊กตำรวจวางแผน นายอัจฉริยะกล่าวว่าหลังจากที่ส่งศพไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจโดยมีหมอคนสวยเป็นคนทำรายงานว่าพบบาดแผลบนร่างแตงโม 11 จุด หลังจากนั้นมีการทดสอบหาร่องรอยบาดแผลโดยจำลองกับเนื้อหมูและตุ๊กตาผ้าพยายามทำให้เข้ากันได้กับใบพัดเรือซึ่งมีพลตำรวจตรีอักษรย่อวแหวนเป็นผู้วางแผนทั้งหมดโดยนำศพแตงโมมาจำลองกับใบพัดเรือในสถานที่สกปรกโล่งแจ้งเพื่อให้การจำลองเข้ากับคำให้การของแซนนายอัจฉริยะกล่าวต่ออีกว่าตนให้เวลาพลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุขผบ.ตร. 24 ชั่วโมงถ้าไม่ดำเนินการแก้ไขปัญหาตนจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษต่อกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและการประพฤติมิชอบและถ้าหากยังไม่ทำอะไรอีกภายใน 4 วันจะมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเดินทางไปพบนายกรัฐมนตรีซึ่งช่วงท้ายแฟนคลับของแตงโมเดินทางมาร่วมให้กำลังใจนายอัจฉริยะในการแถลงข่าวในวันนี้ด้วย ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ